ลโหล เฮ้ยทุกคน โอ้ my god ว้าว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  buffalo เฮ้นี่ iguana โอ้จ้าโอ้วะ iguanaa ทุกคน โอ้นี่มันกิ้งก่ายักษ์นี่วะ เจ้ากิ้งก่ายักษ์ตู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  เจ้ากิ้งก่ายักษ์มันจะปีน เข้าไปในสนามฟุตบอล นี่ iguanaa ตัวใหญ่มากทุกคน ดูสิ ว้านี่ buffalo ว้าเจ้า buffalo จะไปทำอะไร ที่สนามบอล นี่ ดูเขามาทำอะไร จะเข้าไปข้างในใช่ไหม ข้ามไปนู่นเลย ตามไปหาเจ้า iguanaa เลย อ๋อ เฮ้ยไดโนเสาร์ก็มา เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ โอ้โห คอยาว ไดโนเสาร์ ไทรเซราทอปส์ ทุกคน ตัวนี้ เขาคือไทรเซราทอปส์ โอ้เจ้าควาย buffalo ไทรเซราทอปส์ buffalo สีแดง โอ้ว้าว จะเข้าไปข้างในเหรอ เข้าไปไม่ได้แล้วเว้ยเขากั้นเอาไว้แล้ว นี่ โอ้ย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 ตีลังกาไหม ไม่ได้ เฮ้ย buffalo สองตัวนี้ เอาสิ เฮ้ย โอ้ช่วยด้วย Help me help me help help me โอ้ เจ้าควายมันติดทุกคน เฮ้ย เขามันติด Help me help me โอ้ my god โอ้ข้าช่วยออกมาแล้ว นี่ เดี๋ยวให้มันลงเนินทุกคน ให้มันลงเขาดีกว่า จะลงภูเขาได้หรือเปล่า โอ้เย้ตีลังกา นี่ให้มันลงเนิน โอ้โห โอเคทุกคน วันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ